เมื่อพระเยซูคุณได้ฟังข่าวประเสริฐพระเยซูใช่ไหมพระองค์ชำระจิตใจให้ทำไม สะอาดแล้ว คุณต้องก้าวอีกขั้นหนึ่งก็คือเชิญพระเยซูทำไม เข้ามาครองบัลลังก์ใจคุณ แต่น่าเศร้าหลายคนเป็นคริสเตียน มาถึงจุดที่ว่าขอพระเจ้ายกโทษความผิดบาปชำระเรียบร้อยแล้วแต่เขาไม่ก้าวอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็นทาสของพระคริสต์ ให้พระคริสต์เป็นจอมเจ้านายชีวิตมีแต่พระเยซูไม่มีพระคริสต์เยซูแปลว่าพระผู้ช่วยให้รอดคริสต์แปลว่าเจ้านายเหนือชีวิต มีแต่เยซูแต่ไม่มีพระคริสต์ในชีวิตสุดท้าย ห้องนี้ใจนี้ก็ทำไม ว่างดิเป็นไทยไหมว่างนี้เป็นไทยไหมเป็น เป็นไทยจริงแต่ไม่ใช่เป็นไทยเพื่อปล่อยตัวตามล่ะ ตามเนื้อหนังต่อไปนี้ฉันเป็นไทยแล้วฉันตามใจละไม่ใช่คุณจะต้องก้าวขั้นหนึ่งก็ยืนคือยอมเป็นทาสของใครพระคริสต์แต่ถ้าคุณปล่อยเนื้อปล่อยตัวหนังตามใจละฉันเป็นไทยแล้วนี่ อะไรเข้ามา โอ้ยไอ้ผีตัวนี้นี่ตอนมันอยู่บ้านคุณเนี่ยพอมันได้ยินข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูเป็นยังไงมันร้องเพลงเสรีรุ่งโรจน์เลยนะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า อืมใช่ไหมแล้วมันก็ทำไม เที่ยวเสาะหาที่มันจะทำไมไปอาศัย มันเที่ยวไปเคาะประตูใจยุ้ยประตูใจไหนรู้ไหมเวลามันเคาะประตูใจคุณมันร้องเพลงอะไร ข้างนอกมันเหน็บหนาว ขอเพียงซอกเล็กๆที่จะสุขหัวนอนอย่างเงี้ยใครก็ไม่ต้อนรับมันมันก็หาเรือนไม่ได้เพราะทำไมคริสเตียนจำนวนมากก็ไม่ตามมันคริสเตียนมีพระคริสต์ไม่ได้ หัวใจไม่ว่างเลยอยากมีพระเยซูแล้วไอ้มารไกลๆ มันก็ทำไมไปอยู่ที่ไหนผีตัวนี้มันอยู่ที่ไหน เมื่อมันหาที่ทำไมอยู่ไม่ได้มันก็ทำไมมันร้องเพลงเก่งเชียงใหม่ ปิกบ้านเฮารักรออยู่ <laughs> มันก็ทำไมกลับมาบ้านเก่าอุ้ย ว้าวหัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองโหมันทำไม มันเข้ามาแล้วมันเห็นว่าอุ้ย บ้านหลังนี้มันทำไมว่างตัวตอนที่เรามีอยู่อีกอะเพราะพระเจ้าทำไม ชำระแล้วว่างเลยที่เยอะ พอที่เยอะไงออย
ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ จัดปาร์ตี้กัน
เดี๋ยวเราเจอพิตตี้มาด้วย คนนี้ก็หนักกว่าตอนแรกอีก เห็นชัดไหม